สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
สบายดี เอฟ ซีสู่ขู่สู่คนสมองสุบอน
พาพี่น้องไปเบิง
สวัสดีปะลุง
ที่พาพี่น้องไปเบิงคนเนาะพี่น้อง ที่พอน้องมิ้นไปเห็ดบอลอยู่กรรมอยู่ไฟอะไรเนาะ
เฮ็ดบอลขังลม
บอลผังลมบอลอยู่ไฟอะไร
บอลเพิ่นสิอยู่ไผ
อยู่กรรมอะไร
กาเกี่ยมไว้มื้อนั่นเด้พี่น้อง
มือที่ผ่านมาแหละบัดนี้กับเพิ่นมาแล้วจากคลอดลูกพี่น้อง
เพิ่นมาแต่คลอดลูกแล้ว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมัน ว่าเพิ่นอยู่กำเย็นหรือกำร้อนหรือว่าได้ดังไผ่อันย่างไผ่อยู่บ่ต้มน้ำร้อนกินบ่ไปเบิ่งพี่น้อง
เพิ่นมาฮอดตอนใดบ่เนี่ย เฮาเฮาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เฮาบ่อยู่ เรือนร้านเรือนใกล้กันนี่แหละ พ่อของคนน้อยน่ะก็เป็นหมู่เฮาสมัยเข้าโรงเรียนนำกัน
ว่าได้ค่ะลูกอมให้เจ้าเห็นอยู่
โดย เสี่ยวกัน <laughs> สมัยเข้าโรงเรียน ปะ
ว่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย คืออัน เราเคยเป็นเนาะ ที่ไปเจาะคนคนในลูกใหม่ๆนี่แหละ
อาการเจ้า
อาการฮะล่ะ อยากเป็นลมปวดเก้าเมาหัวพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใด
แบบมัน
ย้านบ่หรือจั่งใด
บ่ได้ยะแบบเราไปถือกินนะนะ
อืม
ไปกลัวกินกินอิหยังล่ะ
หางัวไว้
ของคนหลายลูกเนาะ
อืม
กินกลัวกินข้าวแล้วเนาะ ใจสั่นจะเต้น
งานเพิ่นกลาง
เผ็ด
กลางอันนั้นแหละกลางผ้าเต็นท์แหละ มื้อแลงงานกรรมนะคะแนวนี้
งานกรรมบ่
มางานกรรมเด้อมื้อแลงนี่
สบายดี สบายดี ใจเต้น คือยังก็ ผู้หญิงนะพี่น้อง
ฮะ
ผู้หญิง
ยังชื่ออัน
น้องมุกบ่
นางไข่มุก
พูดแต่ไป ใช้ป้าจะลงเรือมามาอยู่
เออแต่คือ
มาเบิ่งคนน้อยพี่น้องได้ผู้หญิง
มาปักปัก
นี่น่ะ
มาฮอดตอนใดซุก
ตอนบ่าย
คนไปทางบน
ประมาณบ่ายบ่ายหันแล้วค่ะคุณแม่
อืม
ประมาณบ่ายโมงหันแล้วมาหอดนะ
บ่ายบ่ายมื้อนี้
ไปได้แข็งแรงดีบ่คนน้อย
แข็งแห้งดี
เออแข็งแรงดีอยู่เพิ่น แม่ก็ ตัวตรงอีกที่ก็ยันได้นอนยันเขานั่นนั่น
อ่าน้องนิทา
น้ำหอนเบยเบยมือจะหมอบัง
แม่เขาก็ได้เบิดช่องหมอบ่
เออ
หืมเบอร์สองหม้อเลย
อ่าตัวถือว่าเก่งนะนี่
โอ้ เก่ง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 
โย
อยู่พุ่นกัน
จะบ่เก่งเลยเนาะผู้นั้นผู้นี้เว้า
อยู่
<laughs>
อยู่พุ่นกันต้มปลาน้ำร้อน
จะคนจะว่ามานั่งนี่นะเต็มเตียง
สมอนเอาให้แล้ว ใส่ถ้วยแล้วก็กิน
ไหม เบิ่งคนหน่อยกันอ้าเพิ่นนอนหลับ
น้องยังก็ มุกลิ้น
หมกลิ้นดิ
หมกลิ้น เปิดหมกขึ้นแน่
เอา งกเออ
น้องมุก
ชื่อน้องมก
พ่อเพิ่นซื้อผ้าสุก
มุกดา
เออน้องมุกดา
ดา
เอาลูกไปทะเลาะยังนู่นหน้าดิ
โนนา
โอ้ก็เดียว คอยว่าลูกไผเอาซื้อฟัดแต่เดียว
ผู้ ผู้
นู่นหน้ามุกดาเลยเออ
ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
โอ้ยเมียกันเด้อเจ้าเอ้ย
เออ ปลาดอนก็ได้แหละ
ได้
โอ้
สามโลหกคนตลอด
พูน
อีอีหยังก็อันนี้อันนี้คอยลืม
แม่ละมา มาไปออกนะแม่นี่ว่ามาว่าบ่อวย
อีอีหยังก็ อีปัญญา
ใครว่า
ดูนา
อ้วย
ได้บ่นี่ยากบ่ลอย
โบ้ข้าวเดียว
บ่ได้ยาก
ขึ้นไปฮอดก็บ่ได้เฮิงบ่
ชั่วโมงหนึงนี่นะ
หมอใหญ่
อ่า
พอดีรอเขา
นี่หิว
มาดังเมื่อเช้า
ตัวชงให้ท่านนึง
หมอเขาว่ารอให้อะไรก่อน
จะชามนมมา ก็บอกเอาอันตึงอันนั้นมันค่ะ
จง
นี่เด้อนี่
ไม่หนึ่งพอ
ตก
อันละท้อง
ที่ย่างนี่
เออไป
แนวดัง
บ่ใส่ร้ายยังเนาะ
เจ้ากินข้าวก่อนพ่อถึงกินยา
กินข้าวก็ยังกินยา
บ่ทันได้ดังไผบ่ทั้งพื้นนี่หรือเอาถ่านใส่เอา
ยังพันดังหลังว่า
อ๋อ
ให้เพิ่นอาบน้ำแล้ว
ไม่ขนาดให้เขาค้างอันนี้เขาเอาอันนั้นยังบ่ทัน
อ่า
ค้างเขายังบ่ทันให้ค้างปะได
หอน
โอ้
อืม
อ่าหมอเพิ่นบ่ทันให้หาค้างปานใด
ยังคนยังให้
ตัวไม่หรือตัวเก่านี่นะตัวเก่านะ
เออถูกเข้าที่โลด
ตัวไหน
เอาบ่ได้ล้างน้ำร้อนดูดิ
ได้ตักน้ำห่อนล่ะ
เออน้ำน้ำอุ่นล้าง
แม่มันเคยว่าจะให้ส่งให้จักหน่อย เดี๋ยวล้าง
บ่ได้ขี้ไห้แล้วว่าคนน้อย
ให้ธรรมดาอยู่แล้วโอ้ยเมื่อคืนนี่แม่ใหญ่บ่ได้นอน
ไห้บ่ <laughs>
เขาเจ้าฉีดยามันเจ็บแล้ว
เลยมั้ง เจ็บมองฉีดยา
อืม
เขาเจ้าซักให้จักเข็มหั่นสอง
เพียงเดียว
เออ
น้อย
น้องน้อยเบิ่งแล้วเห็นแล้วน้องนะลูก
มาจนไปนอนมันหายมันเจ็บ
เนาะมันคัดแล้ว
อืม
เอาเอาน้ำไม่เจ้าก็ได้เลย
เออนะ เทลงจากหน่อย
อยู่กรรมแบบโบราณเฮาพี่น้องแบบ ดั้งเดิมอยู่กรรมฮ้อน
จังหน่อยมันสิหยุดนะ
โอ้ย
นั่งสะแนนแล้วก็
โอ้ยมาหน่อยกัน
กินน้ำฮ้อนอู้ลูกเพิ่นก็ได้พูน อาเธอ <laughs> มาเฝ้า เดี๋ยวพากันเฮ็ดนะกับลุงวานวานนี่เด้อนี่แถวขังนี่ลุกคลุกเฮ้ยซอยลุงวาน
โอ้เจ้าว่ามา มาซอย โอ้ ขอบใจหลายๆเอ้ย
โดย อุกคลุกอยู่เอ้าว่า
เฮ็ดบอลอันนี้ปลาต้นหักบ่มาบ่
อืมผัดบ่มายามมื้อแลงผัดอ้าวว่ะ
โอ้ท่าน
ลูกมันน่ะเลือกเอาแบบสีเหลืองน่ะมันสีหอม มันยังเนาะเหลือง
เอาไว้หนึ่งเด้อ
จางเลยบ่
บวงหนึงบ่
เออตอนแรกว่าพวก
บ่หอดบ่วง
บ่ฮอดดอกน้อยหนึงนะ
นึง แม่ว่าเออเข้มโพด
อืม
เออ
เล่นเด้อบ่ลูกอ่อน ลูกอ่อนเล่นเด้ออ
<laughs>
มือไม่ครับนี่
ย่าลืมเด้อ
พอใหม่มือใหม่เด้อพี่น้องนะ
พอไม่เด้อ
เอา
แต่เจ้ายังน้อยกับแบบนี้แหละไร
มันบ่แม่นน้ำหัวเสือก็ได้ที่เนาะ
มันเบิดบ่นำ
เบิดเลยได้หัวเสือคันบ่ไปซื้อมันมีอยู่
เอาเจ้าไปซื้อ
ไปซื้อมามันน้ำอันนั้น
จังหวะ
อ่า
มันเป็นกับปลาโลมาบ่หรือจั่งใด
ซื้อเอาเถอะละแก๊สโลดน้ำหัวเสือ
ตั้งกันพันบุรทัน
มัน
คันบ่ไปทานมัน
เอาขวดหนึ่งก็พอ
ทานมันกินบ่ล่ะเอาก้อนไปได้น้ำแบบนี้
อืมอืม
อืมเอาก้อนน้อยนึง พอให้ลูกได้กิน
มันเคยเลยลูก
เช็คแอแออยู่
บ่ได้เต็มบ่วงไง
กันนั้นแล้วน้อยเดียวนึงนะ
อันนี้ บ่ทันได้ใส่หางไหม้บ่ลอยหรือใส่แล้ว
ใช่แล้ว
เออ
จะหากอย่างน้อยหนึ่งมาทันได้ได้ครบ
อืม หากไม้เพิ่นพี่น้อง แบบ ส่วนหลายก็สิเป็น
หนูน้อยนะจำไม่ได้โอ้ยหัวเฮาอีหยังนี่
หางไม้เกี่ยวกับอัน
หัวใหญ่
แบบให้ให้น้ำนมหลายหั้นเด้เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอามาให้กินก็ได้
อืม อืม
แล้วก็สิมี ด่างแห มาคุมไว้ทางเทิงเด้พี่น้อง แบบ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเอามา เอาไว้แบบคล้ายๆกางมุ้งบ่อิหยังเราก็เว้าบ่เป็นพี่น้อง
หัวใหญ่
หนูน้อยน่ะหัวใหญ่แล้ว <laughs> ตัวน้อยๆนึงอะหัวเพิ่นน่ะใหญ่
หัวใหญ่หัวดีอีก
หัวยาว
หัวดี
บัดซุมื้อนี่โห
จักโลก็เพิ่น
อันนี้ สองโลปลาย บ่ได้ใหญ่เด้ อันนี้เด้เขาเจ้าว่าสองโลเท่านี้นี่
สองโลครึ่งว่าซั่น
โอ้ยสิบ่ลื่นกันดอก
สองโลห้า
สิซ้ำมื้อนี้แล้วร้อยก็ได้
ก็มีหมู่ผู้หนึงอีกเกิดไล่เลี่ยกันสองโลหก
ผู้หญิงคือกันบ่
ยิง
ห้องพ่อกัน
บ้านได้นะ
แม่น
บ่สุก
คนทางบ้านได้วะ
ได้แล้ว
นักกิเล็กนี่
อ่ะเอาให้เอาให้
มันบ่เป็นอันนี้จ้ะ
เออ
อืม
กินนมลูกกินนมกิน
<laughs>
เหี่ยวบ่จักเคย
นมมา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 
โอ้ยหูจักแท้ๆกินแล้ว
แล้วก็เพชรเท่า
นี่
<laughs>
ไปดูเลยเนี่ยมันเหี่ยวอยู่บ่ล่ะ
จะว่าเหี่ยวจัง
ไปเข้าให้
คุณพ่อมือใหม่พี่น้องเอ้ย
คุณพ่อมือใหม่ ต้องเร็วๆหน่อยนะอีกวะ
ก็ยังสิบ่
ไม่งั้นไม่ทันลูกหิว
มือใหม่ก็ยังสิแข็งอยู่จักหน่อย
มือใหม่วะน่ะ
มือใหม่
<laughs> เออมือใหม่มือใหม่
พอใหม่
คุณพ่อมือใหม่
มันนี่ก็มีแต่แม่ใหญ่และเอา
อือ
อืมเอาอาบน้ำเอาอิหยังก่อนเขา เป็นเดือนผม
เอ้ามาสิกินน้ำร้อนแล้วเนาะ
พ่อแม่บ่ได้จับ มีแต่แม่ใหญ่
น้อย
แล้ว
อยากขึ้นหาผู้เจ้า
ไพ่
ซื้อแนวไหนก็
มุกดา
มุกดาวัน
น้องมุกดา
โอ้สื่อปันนักร้อง
อยู่ในโลกเลยว่า
นักร้อง ลาว
เห็นจะได้สิพัด พ่อไม่ใหญ่ เป็นมุกดาแล้วพัดอยู่
<laughs>
ดาว
เออ
โอ้เพิ่นกินเบิด โอ้โหพัด
กินบ่ไอ้สุก
เออกินเกือบสิเบิดแล้วเถอะ
อู้ อ่า
มันนุ่มแม่มันทันมาบ่ได้มันบ่ได้กิน
อ่า
เอาให้กินนมยังน่ะ
นม
น้ำผงถา
ผง
เออ
คันบ่ให้กินคันเนาะ
เออคันบ่กิน
แม่นได้ให้
นมจักสิมา
ให้ให้แล้วนี่
สิเฮ็ดนะคันเอามานี่ก็ป้าเพิ่น
อืมอืม
หากเพิ่นอยากเรื่องตัวนี้เพื่อสิดูดของแม่เพิ่นนะยังวะ นี่แต่อยากดูดอันนี้แหละ
ส่วนหลายมันก็กินนมเนี่ยแล้วมันแสบเลยมันเคยกิน
เออ
กินนมปองอะไรมันจะไปสบายแล้วไหม นอนไปหอบที่
โอ้ยอมเฒ่าเอ้ยยอมน้ำตัวเดียวนั่นเงินคำ
<laughs>
เออบนไลน์และอีเวนต์ก็ได้มือ
ที่ว่าแม่
เนาะ
บอกพ่อแต่ว่าท่านเลยได้ว่าไปก่อนเด้อเจ้า
เออ
ไปเฮ็ดงาน
<laughs> ไปหาเงินก่อนด้วยบ่
ไปหาเฮ็ดงานเลย
คิดละกล้องเลยอีนี่
อืมกินนมแม่
ไว้เนี่ยจะ
เออ
บางเทื่อก็ได้สี่มื้อ
เอาดูดู มันเบิ่นลูก
กินหลาย
มางานกรรมแล้วมื้อแลงหนูน้อย มาลิ้นน้ำน้องแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวมางั้นเลยเอาไพ่เอา
อืม
เออเดี๋ยวซื้อไพ่มาให้
ยังมา
เล่นกันอยู่พ่อ
<laughs>
ยังมีอยู่พ่อลุงกูมือดิ
มีอยู่ซั่น หมเกาหลีบ่อยู่เนาะเกาหลีอยู่โอ้ยใส่กันบ่ได้ง่าย
เออ ตีมือ
เนาะ
ตะกี้เพิ่นเล่นลิ้นนี่กับหมู่เพิ่น
ลิ้นขนาดใด
ใหญ่ กินนมอยู่บ่
ทางนี้ก็สิเป็นน้ำอาบเนาะ ใส่ใบหยังแหน่ป้านี่ ใบหมักเฟือง ใบหนาดก็มีบ่
เป็นวัด
ใบเป้าเด้ บ่ทันได้ใส่เนาะเราก็ใส่แต่ใบหมักเฟืองก่อน โอ้เพิ่นพอเพิ่นฮักก็มายังบ่ทันได้ครบเครื่องพี่น้องใบเป้าใบหยังก็ยังบ่ทันได้มายังบ่ทันครบ น้ำอาบ สิมีใบเป้าใบอิหยังคือเพิ่นใส่ใบหนาดบ่คือใบหยังเนาะ ก็หลายแนวอยู่ โอ้ค่ำมาเลยลมพี่น้องเอ้ย โอ้ แห้งแห้งลมขนาด
เลยให้มันกินได้
เสียงสนุวาวดึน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 อยู่โอ้
ไม่ใช่พุดา
โอ้นวาวไอ้ตัวนู้โอ้ เห็นบ่ลูก
บ่มันบังกกนะ
ฮะ บังกุกสีดาบ่
ไปเบิ่งทางบุญ
โอ้เซลแวบๆอยู่โห
โอ้ยจะเข็ดยาตัวหนูกะ
มันอยากลง
จัก จักจักเข็ดดูบูลูดู
โดย
ไปเบิ่งปะ
ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ววาวไอ้โน่ขึ้นแล้ว
คนได้
เห็นบ่พี่น้อง
ใกล้ไรยันวัดยันยัง
เดี๋ยวว่าวน้อยๆนี่พี่น้องนี่นะ ปลายผ้าวเห็นบ่นะมองขี้เมฆนี่พี่น้องว่าวนะ
พอคือแดดให้พอดาไปเบิ่งบอล
เห็นบ่ว่าวนะหนูน้อยเห็นบ่ลูก
ไปเบิ่งบอลกกข้าวนะพอดา
โดย อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้พี่น้องขอบุญขอบคุณหลายพี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมที่ติดตามและให้กำลังใจเฮาตลอดมา ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี
พอดาไปเบิ่งว่าวปะ